สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน LINE นะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ เริ่มจากเราเข้า Google นะครับ เข้า Google เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า LINE นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ กดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการดาวน์โหลดมีสาม ช่องทางนะครับ มีที่ใช้กับเครื่อง Apple นะครับ ใช้กับ Google Play Store นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลด for Windows นะครับ หรือใช้สำหรับ Windows นะครับ กดตัวนี้ครับ กดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ กดตัวนี้เสร็จแล้วก็โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดข้างล่างนี้นะครับ เราก็รอนะครับ รอจนกว่า โปรแกรมจะดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน LINE เสร็จนะครับ เราก็ ติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการ ตัวนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เปิดนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็ Open Windows นะครับตัวนี้แล้วก็เปิดนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็ทำการไอ้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ภาษาไทยนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ หรือภาษาอังกฤษกดคำว่า next นะครับ แล้วตอนนี้ก็ภาษาอังกฤษก็ตกลงหรือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราใช้อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับตัวข้างล่างนี้ใช้รหัสผ่านนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็ได้ครับ ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งดาวน์โหลดและก็ติดตั้ง LINE นะครับ